สวัสดีค่ะ นี่เราอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ เป็นต้นโพธิ์นะคะ ต้นโพธิ์นี้เป็นต้นโพธิ์ที่ปลูกขึ้นถวายแด่องค์พระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็เป็นพุทธบูชานะคะ ที่สำนักวัดป่าโยธาประสิทธิ์นี้จะมีต้นโพธิ์ที่อาจารย์ปลูกไว้อยู่ด้านหลังนะคะ พระ พุทธลีลาโยธาประสิทธิ์พระองค์ใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านหน้าอุทยานหลวงปู่ดุลอตุโลนะคะ หลวงปู่ดุลอตุโลเนี่ย อันนี้จะเป็นอุทยานนะคะ หลวงปู่ดุลนะก็จะเป็นฝั่งทางนู้นนะคะ เห็นไหมจะเป็นต้นโพนะคะ แล้วก็ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นโพและก็ ตรงนี้อันนี้ต้นโพนี้จะสวยสวยงามจริงๆนะคะ ต้นโพนี้จะสวยงามจริงๆนะคะ มีหลายท่านนะคะ inbox เข้ามาถามอาจารย์ว่า ดูทางสื่อโซเชียลนะคะ ก็เห็นพระบางรูปที่กำลังมีชื่อเสียงในปัจจุบันนะคะ ไม่ขอออกนามและกัน แต่ทุกคนก็คงจะรู้นะคะ บอกว่าไปกราบไหว้ทำไมเนี่ยต้นโพ นะคะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรพระพุทธรูปอะไรโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะ แต่ที่อาจารย์ได้ยินนี่ก็คือว่าต้นโพนะ ต้นโพอยู่ที่อินเดียเห็นไหมศาสนาเสื่อมมาจากอินเดียโน่นนี่นั่นนะคะ ตามที่อาจารย์ได้นั่งฟังแล้วอาจารย์คิดว่าเป็นบางประเด็นนะคะ ที่ท่านกำลังจะสื่อความหมายเนาะท่านอาจไม่ได้สื่อความหมายไปในเชิงที่ไม่งดงามนะคะ ท่านอาจกำลังจะสื่อนัยยะว่าพระพุทธเจ้านะคะท่านสรรเสริญการปฏิบัติภาวนา พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญการปฏิบัติการ บำเพ็ญเพียรแล้วก็เพื่อการหลุดพ้นนะครับมีความประสงค์อยากให้มนุษย์เนี่ยไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดนะ เป็นลักษณะเช่นนั้นนะคะ จึงเน้นในเรื่องของการปฏิบัติธรรมหรือเน้นในเรื่องของการบำเพ็ญจิตภาวนาหรือประพฤตินะคะ ให้ความสำคัญกับด้านความประพฤติมากกว่านะคะ อย่างอื่นสิ่งอื่นนะคะ เพราะอย่างอื่นสิ่งอื่นเนี่ยเมื่อมันแตกกายทำลายขันธ์หรือเมื่อมันสูญเสียไปนะเราก็จะไม่มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเนาะอันนี้อาจารย์ก็เลยขอชี้แจงประเด็นว่าท่านอาจจะนำเสนอเพียงประเด็นและก็ความสำคัญที่ท่านให้ความสำคัญมากที่สุดนะคะ แต่ต้นโพมีคุณค่าอย่างไรนะคะ ในพระไตรปิฎก นะคะ ก็กล่าวนะคะ กล่าวไว้ มากมายเหลือเกินนะคะ ยัง ถือว่าต้นโพเป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธเจ้า เป็นพุทธดำรัสของพระองค์เองเลยว่า ตราบใดที่พระองค์ได้ เดินทางสู่ นิพพานแล้วนะคะ สิ่งที่ชาวพุทธหรือสิ่งที่บุคคลที่นับถือท่านเนี่ยนะคะ พึงถือเป็น สิ่งยึดเหนี่ยว แล้วก็สิ่งที่อยู่ใกล้แล้วก็แสดงนัยยะว่าพระองค์ยังอยู่เคียงข้าง และก็พระองค์ยังปรากฏอยู่นะคะ ก็จะมี พระบรมสารีริกธาตุนะคะ พระพุทธเจดีย์ที่สร้างขึ้นนะคะ แล้วก็ต้นพระศรีหนึ่งในนั้นก็คือจะมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ดังนั้นอาจารย์จึงมีความเชื่ออย่างสนิทใจว่า พระพุทธรูปเอ่ยพระมหาเจดีย์เอ่ยพระบรมธาตุเอ่ยแล้วก็สถานที่แม้เป็นที่ของพระพุทธเจ้าที่เดินจงกรมบำเพ็ญเพียรภาวนาในอดีตสู่ปัจจุบัน พื้นที่เหล่านี้ย่อมเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นพื้นที่อันทรงคุณค่าและก็เป็นพื้นที่อันบริสุทธิ์ ที่เราชาวพุทธที่เรายังไม่ได้ถึงกระแสเลยที่เรายังอยู่ในช่วงของการบำเพ็ญบุญบารมีบำเพ็ญเพียรหรือสั่งสมบุญบารมีนั้นให้เต็มนะคะเวลาเรานึกถึงศาสดาของเราเรานึกถึงบุคคลที่เรานับถือเราก็ย่อมมีบางสิ่งบางอย่างนะคะในการ แสดงสื่อนัยยะว่า พระองค์ได้ตรัสรู้ตรงนี้พระองค์ได้ตรัสรู้ใต้ต้นไม้ชนิดนี้พระองค์ใช้พื้นที่นี้ใน 2,600 ปีที่แล้วปฐมโพธิกาลนั้น ในการบำเพ็ญบารมีจนกลายเป็นพระพุทธเจ้า ดังนั้นในฐานะที่เราเป็น พุทธบริษัท เราจะไม่ให้ความสำคัญเลยหรืออย่างไร หรือเราจะกลบทิ้งไปทำลายทิ้งไปเอาเพียงแค่การปฏิบัติอย่างเดียวใช่ไหมนะคะ ถ้าเช่นนั้นนะคะก็ไม่ควรมีพระไตรปิฎก ไม่ควรมีเล่มพระไตรปิฎกไม่ควรมีการจดจารึกเพราะไม่สำคัญถูกไหม 2. ไม่ควรมีศาสนสถาน ไม่ควรมีวัดวาอารามเพราะไม่สำคัญ ถูกใช่ไหมคะ ไม่ควรมีพระพุทธรูปไม่ควรมีสัญลักษณ์ที่แสดงถึงพระพุทธเจ้าหรือแม้แต่การเป็นนักบวช โกนหัวโกนคิ้วใส่ผ้าเหลืองก็ไม่ควรมี เพราะมันก็ไม่ได้สำคัญ สิ่งสำคัญที่สุดคือการปฏิบัติซึ่งโยมก็สามารถที่จะปฏิบัติเข้าถึงอริยบุคคลได้พระสงฆ์ที่ถือตนบวชก็สามารถเข้าถึงอริยสงฆ์เข้าถึงคุณธรรมขั้นสูงได้โดยไร้รูปแบบหรือตัวตนภายนอก ถ้าเราจะเอากันแบบนี้สิ่งเหล่านี้ภายนอกจะไม่สำคัญทันที นะคะแต่ถ้าเมื่อว่าการไหว้ต้นโพไม่มีประโยชน์ พื้นที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ไม่มีประโยชน์สัญลักษณ์นัยยะอย่างใดของพระพุทธเจ้านะคะที่แสดงว่าพระองค์มีตัวตนจริงพระองค์มีจุดกำเนิดจริงพระองค์มีการบำเพ็ญเพียรภาวนาจริงหรือแม้แต่สถานที่พระเจ้าทรงบำเพ็ญทุกขกริยา6 ปี ในพื้นที่นั่งที่นอนของพระองค์ที่เจ็บปวดทรมานแสนสาหัสกว่าจะบรรลุพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะไม่นับถือเราจะไม่ยึดถือเราจะไม่เชิดชูเราจะไม่อนุรักษ์พื้นที่ในจุดตรงนั้นเอาไว้เลยหรือเราจะไม่ให้ความสำคัญโดยนัยประการทั้งปวงหรืออย่างไรนะคะ ดังนั้นอาจารย์จึงพยายามบอกว่าเราศรัทธา ให้เราศรัทธาพระพุทธเจ้าและคำสอนอย่างเดียวนะคะ ชุดคำสอนใดที่นอกเหนือจากนั้น เป็นชุดคำสอนที่มาจาก พระสงฆ์ที่รู้โลก รู้เหตุรู้ผล แต่จะรู้มากน้อยเพียงใดเราไม่รู้ได้ เราไม่ได้รู้แน่ชัดอย่างใด นับถือได้ศรัทธาได้เลื่อมใสได้ แต่ไม่ได้เป็นทุกสิ่ง เพราะเราอย่าลืมว่าพระสงฆ์คือพระสาวกที่อุทิศตนถวายเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็เมื่อรู้ธรรมเห็นธรรมแล้วจึงได้นำธรรมเห็นธรรมนั้นมาเผยแผ่แด่ศาสนิกเพื่อให้เข้าใจความหมายความจริงความสำคัญ รู้เหตุรู้ผล รู้สุขรู้ทุกข์ และก็ก้าวข้ามพ้นได้เท่านั้นเอง แต่ไม่ใช่ว่าแต่ละรูปแต่ละท่านนั้นจะรู้ทุกสิ่งได้ ในฐานะที่อาจารย์เป็นชาวพุทธและในฐานะที่อาจารย์นับถือพระพุทธเจ้า อาจารย์จะให้ความเคารพแม้นต้นโพธิ์ทุกต้นที่อาจารย์ย่างกรายเข้าไป เพราะอาจารย์จะเข้าใจชัดได้ทันทีเลยว่า เมื่อใดก็ตามที่เราแสดงถึงความเคารพออกมา หมายถึงจิตของเราได้รับการพัฒนา แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเห็นพระพุทธรูปแล้วเรายังเดินข้ามหัวพระพุทธรูป เรายังไม่ให้ความเคารพใดๆ และไม่ให้ความสำคัญใด ๆ เลย แม้กระทั่งความเป็นพ่อความเป็นแม่ความมีสัมมาคารวะความไม่ได้กราบไม่ได้ไหว้ไม่ได้บูชา ไม่ได้ระลึกนึกถึงบูชาคุณอะไรต่างๆ เมื่อสิ่งเหล่านี้มันอันตรธานหายไปแล้ว ความมีสัมมาคารวะ ความกตัญญูรู้คุณ หรือความมีระเบียบวินัย หรือการมีศีลจริยวัตรอันงดงาม คุณธรรมตรงนี้ของอาจารย์จะไม่เกิดขึ้นทันที ดังนั้นต้นโพจึงเป็นระเบียบแนบจิตวิญญาณของอาจารย์ให้รู้ว่า เมื่อเราอยู่เฉพาะตรงนี้ที่นี่เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า เป็นที่นั่งของพระพุทธเจ้า เป็นที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ดังนั้นเราจึงควรให้ความเคารพบูชาด้วยบุพชาติ บูชาด้วยจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ และบูชาด้วยความเคารพอันยิ่งใหญ่ว่า พระองค์มีตัวตนจริง ไม่ใช่เทพเทวาลงมาจากฟ้า พระองค์มีกายเนื้อ พระองค์เกิดในพระโคตรอย่างใด ชื่อเสียงเรียงนามอย่างไร พระวงศ์ของพระองค์มีใครบ้าง และจุดพื้นที่ของพระองค์ที่อาศัยตรงนี้ในการบำเพ็ญเพียรภาวนาจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์สิ่งที่กล่าวไว้ใน 2,600 ปีที่แล้วในปฐมโพธิกาลนั้น เป็นความจริงทุกประการ เพราะมีพื้นที่ยืนยันชัดเจนแจ่มแจ้ง ตามประวัติศาสตร์จารึกไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อันนี้จึงควรให้ความสำคัญและควรน้อมรับยิ่งในความสำคัญทุกประการ อันนี้จิตวิญญาณของอาจารย์บอกอย่างนี้นะ ลองฟังดูว่าคลิปที่อาจารย์พูดนี้มีประโยชน์หรือไม่นะคะ แต่ ท่านก็พูดนัยยะของความสูงส่งทางจิตวิญญาณว่า การที่เราจะพ้นทุกข์ได้นั้น เราพ้นทุกข์ได้ด้วยการประพฤติปฏิบัติเข้าใจแจ่มแจ้ง รู้เหตุรู้ผล รู้ความจริง และละทุกอย่างเข้าสู่ความเป็นอมตะธรรม ความหมายเช่นนี้หมายถึงว่าท่านให้ความสำคัญกับการประพฤติปฏิบัติตนเพื่อการบรรลุนั่นเองนะคะ ถ้าเรามองทุกด้านก็ดีทั้งสิ้น แต่ต้องมองให้ครบทุกด้าน โดยพวกเราจะต้องทำการศึกษาด้วยนะคะ